เช้านี้อากาศดี แต่ก็เริ่มที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะเพราะใบไม้เริ่มร่วงลงมาแล้ว แล้วก็ สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆแล้ว เช้านี้ก็มาหาเดินเล่นผ่อนคลาย ปล่อยวางอารมณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปทำงาน แล้วก็รถจอดไว้ตรงนู้น น้ำเริ่มแห้งแล้วจากนี้ต่อไปจนถึงเดือนเมษาเนี่ย ก็คงจะแห้งไปเยอะเลย แดดออกดี ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย โปร่งเลย จากแต่ก่อนเนี่ยฝนตกทุกวันที่ก็มาเดินสำรวจหาที่ที่จะนั่งผ่อนคลายจิบกาแฟใส่นม ก็ไปได้มุมโน้น มองไปก็จะเห็นสระน้ำด้วย เดี๋ยวไปดูกัน มองไปเห็นเก้าอี้ไกลๆเลย มีแก้วน้ำ มุมนั้นก็จะร่มหน่อย ช่วงนี้ใบไม้กิ่งไม้ยังเยอะ เนี่ยมองออกไปก็จะเห็นสระน้ำข้างหน้า เลยไปนิดนึงก็จะเห็นทางด่วนแล้วก็ความวุ่นวาย ส่วนเราก็ขอ เก็บตัวซ่อนตัวอยู่กับธรรมชาติ ชื่นชมธรรมชาติสักพักหนึ่ง นู่นนะครับทางด่วน ความวุ่นวายเลย มุมนี้กำลังดีเลย แต่เช้านี้ไม่ได้ซื้อขนมปังมาเลย มีแต่กาแฟใส่นมแค่นั้นเอง เดี๋ยวสายๆก็คงไปหาข้าวกินแล้วก็ไปทำงานต่อ ฮ่า สบายใจจัง นั่งมองจากมุมนี้ก็เห็นรถเรา เห็นสระน้ำ เห็นทางด่วน มีลมเย็นๆพัดมาแล้วด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมเพราะในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมายเลย อาจจะเจอทั้งคนที่ชอบเราไม่ชอบเรารักเราไม่รักเรา สนับสนุนแล้วก็ไม่สนับสนุนเรียกได้ว่าบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกนั้นไม่สบายใจรู้สึกเครียด คนที่ทำงานก็อยากที่จะลาออกจากงานแต่อย่างว่าล่ะครับสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยใครมีงานทำก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วออกมามันอาจจะสบายใจแค่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายเวลาเคว้งคว้างแล้วก็เครียดมากกว่า เพราะนั้นก็ขอให้ ทุกคนนั้นน่ะบางครั้งก็อาจจะต้องปล่อยวางทำจิตใจสบายใจ ให้อภัยและเข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็อดทนหรืออาจจะหลีกจากตรงนั้นมาสักพักหนึ่งหายใจลึกๆชื่นชมธรรมชาติสักพักหนึ่งพอมีกำลังใจแล้วก็กลับไปลุยกันต่อครับผมชีวิตของเรานั้นมันสั้นนะครับเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็แก่แล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมสู้สู้สู้